ตอน
อืม
ตี สวัสดีค่ะอนุโมทนาด้วยนะ
เดี๋ยวช่องช่องสำรองเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่อยเข้า
สาธุก่อนนะคะใช่
อุ้ยเดี๋ยวลงลงไลฟ์ก็เข้าไปเช็คช่องสำรองเลยก็ได้
เนี่ยเวลา หรอ
อืมเช็คดูได้ไม่ได้ก็ว่าก็ไอ้นี่
ใครอยู่ในเรือนั่นสิอ๋อพี่แหลมบอกว่าน่าจะเจ้าของ
เจ้าของเจ้าของแบ็คโฮ
เขาน่าจะดูงานนะคะดูคุมคนงาน
อืมเขาคือเจ้าของแบ็คโฮฮะ
เนี่ยดูเขาเขาพายคล่องกว่าเราอีกนะทุกคนดูแบบช่วยแมวแมว
อืม ซูม
แมวแมว ตรงน้ำลึกไหมครับดูจากท่าทางแล้วน่าจะลึกน่าดูเลยค่ะ
ไหนอะเต่าครับ
อ๋ออุ้ยทุกคนเห็นไหม
โอ้
มีเต่าอุ้ยบัลเริ่มเทิมเลย
เต่าครับ turtle
โอ้ โอ้เต่าอุ้ยตัวใหญ่มาก
เออเต่า ภาษาไทยเรียกว่ารักแร้
พี่แหลมพี่แหลม
<laughs>
โอ้ย
อุ้ย
พี่เบามือกับน้องหน่อย
น้อง ตัวใหญ่มาก
อันเนี้ยคือพิจารณาเห็นได้เลยว่าเนี่ยคือ
อืม
คือธรรมชาติจริงอะเจอได้แม้แต่กระทั่งเต่าเงี้ยเออ
อืม
ไม่ต้องไปเอ่อสวนสัตว์นะคะนี่หลังคลองบ้านอาจารย์มีเต่า
วาง วางแรงจัง
น้องรักแหล
จะเรียกว่าวางแรงไม่ได้หรอกมันหลุดมือเพราะเต่ามันตัวใหญ่
ใช่น้อง น้องทิ้งโอ้ยทิ้งน้องเบาๆเต่าจุกละเออ
เต่าอะตัวใหญ่มากอืม
นี่ไงเขากำลังพาเต่าน้อง เขาจะพายมาให้เราปะเราลุ้นกันดูดูดู
พามาหาอาจารย์ไหม
เออ
นี่นะชมหน้า
ชมหน้านะคะเดี๋ยวได้ดูใกล้ๆ
ชมหน้าเจ้าของแบ็คโฮนะฮะ
และแบบเขาอยู่เขาพายตรงนี้ใช่ปะทุกคนเต่าก็จะอยู่ด้านหน้าเนี่ย
อืม
วี ไอ พี สุดๆเห็นไหมล่ะน้องรักแหล่
ลงรักแร้
ตายแล้วไหมน้องสักพักลูก ให้อาจารย์แน่เนี่ยเนี่ยเริ่มใกล้มาละทุกคนรอลุ้นกันนะ
แต่พี่เขาพายเรือเก่ง
เนี่ย เออให้อาจารย์แน่เลย
อยู่กับน้ำ
<laughs> ทุกคนรอลุ้นไปด้วยกันนะ
เอาเต่ามาให้ดูเหรอ
น้องรักแร้ระวังเต่างับเนี่ยเอาเต่ามาให้อาจารย์แน่เลย คนพูดน้องไอ้สาวว่าขอบคุณค่ะพี่นิด นี่มาจริงทุกคนเอามาให้อาจารย์จริง แม่โฮตักโดนป่าบ้างไหมหนอ อืม นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้พี่แหลมส่องให้ดูนะคะ ซูม อาจารย์
โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ
เอาอะ เอามา เนี่ยทุกคนนะเดี๋ยวให้พี่แหลมซูมดูนะคะเขาเอามาให้อาจารย์ดูจริงๆนะ ตอนแรกว่าแล้วเล็งทางนี้ นี่นะคะ โอ้ยตัวใหญ่มากทุกคน
เอาไว้ตรงนี้ให้
อาจารย์
รอบเหรอ ถอยหลังเข้าวะ เอาขึ้นมาก่อนไม่ไม่ไม่เป็นไร
โอ้ นี่ต้อง
มันมองไม่เห็น
นี่นี่ตัวนี้มันจะมีแบบว่าขี้ดินขี้โคลนดำหน่อยน้องน้องเต่านะคะ
พี่ครับเหยียบทางนี้หน่อยได้ไหม
ระวังระวังต้นไม้ค่ะ นี่ทุกคนมาดูตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
พอมันงับนิ้วนะ
เอากัดเหรอคะ
เออกัดสิ
พี่
ขาดนะบอกก่อนนะ
อย่าไปใหญ่นะไปเดี๋ยวให้มันลง
เต่าใช่ไหมไม่ใช่ภาพ
เต่าเต่า
ไม่ใช่ภาพดิ
เร็วนะอย่าไปยุ่งกับมันนะ
เต่าตื่นครับ
เราไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
ดูไหมดูเต่าดูเต่าไหมระวังนะ
มันสไลด์อ่ะ
ตัวนี้นานนะเนี่ยน่าจะเป็นสิบปีมั้ง
อย่าเข้าไปใกล้มาก
อย่าไปใกล้มาก
ระวัง
คอยาวอยู่อย่าง
ชมชมรมคนเหยียบเต่าไม่ได้
ออกมาลูก
ใกล้มัน
ใครก็ได้
ลูกใครเนี่ย
เออแสดงว่ามีหลายตัวเนี่ย
ดูดูดูระวังนะลูก
เที่ยงนี้ก็ปลาไอ้ปลาไหลขึ้นมาตัวเบอเริ่มเลย
มีปลาไหลเหรอ
ตัดขึ้นมา
แต่อาจารย์
ปล่อยปล่อยลงไปแล้ว
อาจารย์ต้องเขียนป้ายแล้วห้ามจับสัตว์น้ำ
ปลามันเยอะ
ไม่อย่างนั้นคนจะตีกำแพงที่อาจารย์
ใช่เดี๋ยวจะเอาป้ายไปติด
เขาเขาน่าจะงงๆอยู่ น้องพลอยตัวใหญ่จริงใหญ่มาก
หัวแล้วหัว
อาจารย์ซื้อ
เดี๋ยวซื้ออยู่
เออเราเราก็ลืมไปเนาะ
ระวัง
เราก็ลืมไปเนาะว่าเต่าก็งับ
เออ
อาจารย์หัวเราะ
ใช่
เออ เต่าเหยียบดูกัดไม่ปล่อย
เต่างับ
เดี๋ยวให้มันคานลงกลับไป ตอนนี้เอาไว้โชว์ก่อน
เต่าตื่นทำไหนเห็นไหมเขามีอินทรีย์บารมีได้เจออาจารย์นะเนี่ย
อืม
เป็นตุเป็นตะเลย
ชาวบ้านอยู่เจอ
อะไรคือเอาแป้งทาท้องแล้วขูดเลยคืออะไรอ่ะ
อาจารย์เขาบอกว่าเอาเอาแป้งแป้งต้องมาแล้วอะ เออช่องหลังหาย
โอ้ยดูหัวไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย
ไม่ไผ่ลงเรือน่ะน้องลิสาอ๋อให้เป็นเจ้าของเจ้า ถ้าเจ้าของ
ใช่เจ้าของแบ็คโฮ
เนี่ยเปิ้นเอาเปิ้นเอาเต่ามาให้อาจารย์พอนะเจ้า เนี่ย ตัวบัลเล่บัลเล่นะจ๊ะ
อืม
ถ่ายรูปเต่า
แม่เขา
จะได้ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาด้วยเนาะ
อืม
เอาผลไม้ให้เต่ากินไม่มีอะดิ
มีนะผลไม้
เออเอาให้เอาให้เขากินได้ไหม
ลองดูมีเปล่าถาม
ปกติเต่ากินอะไรอ่ะ
แม่แม่กำลังไปเอาให้ค่ะ
ไปลากันดีกว่าเรา
อ้าว
เจอกันที่เมืองโบราณพรุ่งนี้
ได้ค่ะพรุ่งนี้เช้าอนุโมทนา มีผักบุ้งไหมครับนั่นสิ
เต่าอ่ะเต่าจะมากอดก่อนลูกกัน
แม่เดินทางปลอดภัยนะ
เดี๋ยวแม่แม่อาจารย์กำลังขึ้นไปเอาให้อาจารย์นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะอนุโมทนา แม่ขาแม่แม่มีผักบุ้งไหมอ๋อมีผักอันนี้ค่ะดิ โอเคนี่ไง นี่ ไม่มีผักบุ้งแต่มีผักกาดนะแม่อาจารย์เอามาให้ดูผักกาดขาว
ประมาณมันเล็กไปไหมคะอ๋อจะขาด
<laughs> เอ้ยอาบน้ำให้น้อง
อืม
อาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง
ตัวอ้วนนะ
แล้วไม่หงายเดี๋ยวมันจะ
กระโถนนะจ๊ะใครบอกเลข
แม่กันจ๋า
เลขจะออกแล้วเนี่ยกระโถนนะจ๊ะ
ไปไปค่ะโอเคไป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 
อ๋อแยกย้ายแยกย้าย
ดีนะคะ
ลืมดูเต่าจนลืมตัว
น้องกลัว เจอเต่าเก้าสี่เก้ากระโถนจ้า
ได้ ถ้าใครอยากดูเลขดูได้นะน่ะ
น่าจะโดนกระโถนอาจารย์ก่อนค่ะ
ก็แม่ก็ ต้องน้ำมันหงายท้อง
เฮ้ยน้องสะอาดเลยทีนี้
น้องไม่ได้
อาบน้ำ
ก็เราจะดูดูว่า
ใช่ฟันเต่าคมมาก
โทรมา
เออแล้วหนูก็ลืมไปไงหนูก็แบบว่าเออจะไป จะไปอยู่ใกล้เขาเออเราก็ลืมนึกไป เหมือนรู้แต่ก็ไม่ <laughs> นึกคิดไม่ทันนะ
แสดงว่าจะมีลูกมีเต้าด้วยเนี่ย
สติ ตื่นเต้น
พี่ชายครับขาดเห็นอะไรไหมคนไข้หมอถาม
เหรอ
ขัดเห็นอะไรไหมโอ้โห
อาจารย์
จะเอาเลขจนได้
ลูกศิษย์บอกขัดเห็นอะไรไหมวะ
อ๋อมีเลขอยู่นะแต่หาหาดูเอง
ไม่ที่ ที่เขาไอ้นี่มาให้
อ๋อมาให้เหรอ
แบ็คโฮอ่ะเขาพอดีเขาเขา
เขาขุดเออเขาขุดเจอ
เวอร์ขึ้นมาแล้วเจอ
อ่ะพอละ
เฮ้ยจริงเหรอ
ระวังไว้นั่นแหละคนเยอะมันตื่น
ก็เลยอุ้มมาแล้วเขาก็พายเรือมา
โอ
ไม่ขึ้นหรอก
ให้อาจารย์
้
เต่าตื่นทำ
จ้า
เต่าตื่นทำของแด้อุ้ยตัวเบ้อเริ่มเลย
คุณได้รับเต่าหนึ่ง อี เอ หนึ่งชิ้น
ถ้าขัดแล้วหล่อขึ้นเลยไหม
อ๋อโอเคบ๊ายบายพี่ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวไปดูคลิป
โอ้ยคอยาวไง
แม่ แม่คน เฮ้ยเอากล้องโทรศัพท์มาถ่ายแม่แล้วแม่แม่ให้อาหารเต่า
แม่จะเลี้ยงไว้ก่อนหรือปล่อยไปเลย
แม่ให้บ่อย
ปล่อยปล่อยไปเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวรอขัดมันเลย
แม่หา
ต้องไปหา
เดี๋ยวถ่ายรูปแม่สวยเลย
น่าเต่าตื่นทำ
เออ สวย
ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียดูไม่เป็น
พี่สาสวัสดีอาจารย์
ระวังระวังอย่าเข้าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันงับ
อุ้ยแต่ทรงสวยเนาะทรงดีมาก
ชูคอยาว
ขับรถดีๆ
ไม่สวัสดี
ครับ
ไป
พี่แหลมพี่แหลมอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน
น้องจะกลับก่อน เนี่ยอลิสา
เอาไหม
กับพี่บี
อาจารย์
พี่แหลมเฮ้ยระวังตกนะลูก อะไรอ่ะพังเหรอ พังเหรอ โอ้พัง พี่พี่ปัดเอาคุมไมค์ให้อาจารย์คุยกันเล่นๆกับพี่ๆเขาไปก่อน
ไปกิน
นะน้ำแล้วก็ตก
ใช่
ตื่น
ตะกอน
มันตื่นคน
คนตื่นทำ
อาจารย์
ระวังมันอย่านิ้วไปแย่
ไม่ใช่ตื่นคนนะตื่นทำด้วยตอนนี้เชิญ
อย่านิ้วไปแย่นะเราตื่นทำเหรอ
ดีจ้าดีจ้าดีจ้าทุกคนดีจ้า จำได้ไหมเสียงใครจ้าทุกคนจ้า สวัสดีจ้า
แต่มันกัดไม่ปล่อย
เนี่ยเขาเขาโชคดีนะเขาได้เจออาจารย์
สวัสดีจ้า
เต่าตื่นทำ
เออเต่าตื่น
ดูตัวใหญ่ไหมปลาไหลตัวใหญ่ไหม
เออใช่
ตัวใหญ่ละ
มียังกระโดอ่ะ
ตัวใหญ่
กระโด
แค่ตะกรวดไม่เห็นเลยตะกรวด
<laughs> โอ้โหสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันพี่อ้าวแล้วพรุ่งนี้พี่ไปไหม พรุ่งนี้อ้าวอ๋อโอเค ได้
ขูด
เอาหัวไปทางโน้นเดี๋ยวจะได้จะไม่ลงน้ำ
หึ
ขูดเลข
เฮ้ยนี่ก็จะขูดอย่างเดียว ดูทั้งวันเพื่อจะได้ยินเสียงเหรอจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มีแป้งไหมเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> เออแม่ดิเกือบเนียนแล้วนิดนึง พี่กิ๊กบ๊ายบาย สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งได้ยินเสียงสวัสดีจ้านี่แหละวันนี้อยู่กับแอดแหลมให้แอดแหลม เป็นดีเจไปนะฮะทุกคนผมผมก็อยู่เมามอย <laughs> นานๆเจอพี่ๆนะฮะเออ เจอพี่ๆนะ แล้วก็มาบินโดรนให้จานเมื่อเช้าแต่ว่าสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วก็มีฝนด้วยก็เลยแบบ มันขัดขัดนิดนึงก็เลยไม่ได้บินเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวค่อยบินอีกทีหนึ่งนะฮะ เสียงสายยัน ไก่จ้าไม่ใช่สิเออเสียงน้องปัดเอง น้องหมีเปลี่ยนไปเออเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเปรี้ยวอ่า ฮะ
ฝากที่คุณแม่ก็ได้ คุณแม่ฝากให้คุณแม่ดูกล้องก่อน
กลับไปพักก่อนเถอะ
ไม่ใช่ขนมของฉัน
ไม่เอาหรอกผมไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ปลาก็กินได้ปะ
ปลาแยมเหรอ ไม่เอากินเลยพี่พี ฮะ ผมไม่กินผมไม่ค่อยกินของพวกนี้ ไม่ใช่หรอกมันอ้วนอยู่แล้วไม่กลัวหรอกประเด็นคือ โมมา ไม่กินเอาไปให้แม่กินด้วย อืมไม่มีใครกิน นั่นแหละประเด็น
เอามาเลี้ยงไว้แบบใส่ยาใส่อะไรดูแล พอเขามีแรงก็ปล่อยไป
ปากเนี่ย
อุดมสมบูรณ์มากเนี่ย
หาที่ลงแล้วหา
เอาเรือพาย
ต้องไปลงตรงหญ้าไหมต้องลงตรงนี้เดี๋ยวกระแทกหัวแตก
น้ำ เวลานั้นมันไล่น้ำไปหน้า มันรวมกองที่ถนน
ไปเนี่ย ลงตรงนี้ไหม เดี๋ยวลงตรง
หนักแม่เรายกดูเป็นสิบโลอ่ะหนักไหมอ่าแต่ไว้ตรงไหน ใส่ลงไปใส่ลงไป วางไว้ วางไว้เฉยแม่เดี๋ยวเขาใส่ลงไป โอเค
เราจะยังไม่ว่างวางไว้ข้างบน คว่ำ
โลกล่า
โอ้
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ไป
เดี๋ยวคอนเทนต์เข้าหา
หนักมากนั่นน่ะ
หนักหนัก
เออโอเค
โล
ก็
กำลังเก็บของจาก อันหนึ่งพี่พีบอกแล้ว
แล้วช่วงไอ้ล่ะ นี่ถ้าเป็นชาวบ้านอื่นที่เขาจับมาขูดได้แล้วนะ
ตาม
หัวอาจารย์จะได้ระวังระวังนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องเปลี่ยน
ไม่มีความลับแล้วก็
เขาจะหักโค้งไป
ต้อง ต้องขึ้นตรงกลางหน่อยนะ
เอาขึ้นมา
เชือกมารัดล้างไว้ก่อน
ผมไม่ทำ
ไม่งั้นคนมา
สวัสดีครับ
แล้วไป
เดี๋ยวจะทะเล
พอไป
นี่ก็ให้เขาเข้ามาทำได้
พรุ่งนี้
ทำชั่วคราวไปก่อน
ฮะ
เพราะว่าถ้าเราทำเขา
วัดวัดเขต
วัดเขต
ใช่
จะมาปักนะ
แล้วก็เอามาพาดเลย
มีรนแบบเดี๋ยว
เดี๋ยวกลัวคนที่นะพอพอเข้าวัด
ไปที่เดินเหยียบ
เพราะว่าไม่ใช่ชอบ
จริงเหรอ มาเราเนี่ยผมก็อยู่นนท์แต่ก่อน
เออ
แต่เขาเข้าใจแหละ
อาจารย์
เฮ้ยอ๋อ
ลงทาง
ดี
อยู่ในวัดเลย
อ๋อเหรอ
ผมมาอยู่ในวัดเลย
เมื่อ
แต่ว่า
ไม่ใช่ทางไลฟ์สดอยู่
พอเขาชอบ
ปักที่หลัง
โบราณเสียมากพูดอะไรดูรู้เลยพูดได้เลยว่าอะไรอะไรพูดเลยก็ตรงตามที่อาจารย์พูดเลย
เข้าใจแหละครับ
ตรงหมดเลยอ่ะแต่เขาก็ยังทำอยู่ก็ทำเป็น
ชื่ออะไรแต่ก็
ตอนนี้ไม่ทำ
อะไรปล่อยเขามานี่แล้วมา
เร็วเร็วเร็ว อย่าช้าอย่าช้าให้ไว
จานเต่าไปยัง
กูจะตกไปหัวเนี่ย
ลงน้ำแล้วโอเค
เล่นเดี๋ยวก็ลืมนู่นลืมนี่
โจ้ โจ้ ยังไม่จมมันลอยไปอยู่เลยนะโจ้เต่าอ่ะลอย
อาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะ
รอที่จะจบ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเลยเท่าไหร่
หนึ่งพัน
โจ้ไม่รู้ไม่รู้ว่า ได้ ไม่รู้ว่าหนอน
ซื้อถุงแค่นี้ไม่ถึงพัน
รู้วันนี้
ไม่ซื้อที่ไหนวะ
โจ้เรียกหนอน
แหม
แม่
เอาใส่กระเป๋าฉันเป่าหน่อย
แม่บอกสีอะไรอ่ะ รถด่วนว่า
คือ
พังเหรอ
เศษอาหารจะไม่
ไม่เราต้องรีบการร้านนี้
พี่ก็รู้เวลาเลยครับพี่ได้แต่ผมอ่ะพอล้างจาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันค่อยไปคุยกันพรุ่งนี้
ปลานิลเยอะมากปลานิลเยอะที่สุดแล้วตัวใหญ่
เพราะเขาได้พันไง
ใช่
ได้พันเยอะ
อาหารมาอุดมสมบูรณ์ ปลาโดก็ยิ่งใหญ่เพราะอาหาร
ยืมตังค์อาจารย์ให้น้อง
ใหญ่มากปลาโด
ค่าอะไรอ่ะ
เดินทาง
ค่ากาแฟ ที่น้องมาซื้อให้อาจารย์ตอนนู้น
ถ้ามันโล่ง
แต่วีที่แล้ว
เมื่อก่อนที่ดินตรงนี้มันแบบรกๆๆๆเขายังไม่ได้มาถมกันคนก็เข้ามากันเวลามา
นางงามเลยไปจ่าย
โอ้ย ไปแล้ว
แล้วบวกกับเจ้าของบ่อ
อ่าถอนสายบัวไหนๆ
อ๋อ ดูน้ำหนักเยอะที่ถูกพยายามเข้ามา
ไป
มันไม่ไปแล้ว รวบรวมจะพัง อาจารย์มันมีความเสี่ยงนะถ้าไปหลายคนเนี่ย
ใช่ไม่ให้ลงมาละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่ทำชั่วคราวไปก่อน
หักหักแน่ ใช่ครับต้อง
แล้วเดี๋ยวเขามาออกแบบมาประเมินราคา
มีความเสี่ยงแล้วต้องรื้อทำใหม่แล้ว
แอมแอม
ตอนนี้ยืนได้แค่ซ้ายกับขวาตรงกลางอย่าไปยืน
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวไปกันหลายคนลวก
ตรงกลางมันพังแล้ว
ควบลงไป
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องรีบกลับกันเหมือนกันนะเนี่ย
เออจะกลับกันก็ได้เลยนะ
ครับอาจารย์
ไลฟ์สดได้เลย
ได้ครับอาจารย์ครับ ทุกคนอาจารย์
อาจารย์อย่าลืมเติมของผม
เอออ่ะไปก่อน
เจิมด้วยอะไรอ่ะ
ให้นั่งเฉยๆนี่แหละ
อาจารย์ต้องเอาไม้พายไปด้วยไหมครับไปเจิมแบบ
โทรศัพท์ไปดูก่อน
เจิมประกันนะ
เดี๋ยววันไหนเอาอะไรมาให้อาจารย์เจิมอยู่
ไหนมันว่ามันจะไม่ซื้อไงวะ
เจิมประกัน
ทำไมจู่ๆซื้อมาได้วะเนี่ย
มันดูแล้วอาจารย์เมื่อวานผมเติมอ่ะเต็มอ่ะสองร้อยกว่าบาทเองอาจารย์
อึ๊บ
อะไร
เติมชาร์จไปอ่ะ
อ๋อไฟฟ้า
ประหยัด ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โชคดีมาไกลไหมเนี่ย
โอ้ยสวยเว้ย กี่ล้านเนี่ย
อ๋อ
สามอาจารย์
เออส
ล้านสาม มันสรรหาภาระมาเลยเนี่ย สี่ด้านนะ
อันเก่ามันหมดมันมันไอ้นี่แล้วอาจารย์
มันเดือนเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นสี่ครับ
โอ้โห
เดือนละเหรอ
ไปกี่ปี
หกปี
เออ
ก็สวยอ่ะ
รถไฟฟ้า ก็ ก็ ก็
สีแดงด้านนะ
สวยดีนะแดงด้าน
อันนี้กี่ล้าน
เออสวยครับสวยสวย
อันนี้มันมาเป็นสีนี้เลยเหรอ
ไม่ครับสีขาวแต่ผมเป็นแรปสีแดง
เอารับยังไงอ่ะ
ก็สติกเกอร์แดงเนี่ย
เอาไปแลกมาเพิ่มใช่ไหม
เนี่ยอาจารย์จะเล่นมาเป็นสีขาวแบบเนี้ย
ว่าแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าสีมันไม่น่าจะออกด้านแบบนี้
อาจารย์อวยพรให้ผมด้วย
ในปีเดียวให้ได้งานเยอะๆอย่าให้เป็นภาระไปเยอะกว่านี้
ตรงครับเอามาใช้งานเนี่ยอาจารย์อาจารย์บอกให้ไปสร้างเหตุผมก็ไปสร้างมาแล้วเนี่ยครับ
อันนี้สร้างหนี้จะไม่ได้สร้างเหตุ
<laughs> เอานี่มาเป็นเหตุเฉยเลยครับ
อยากให้อาจารย์นั่งเนี่ยแหละเจิมแบบ
สร้างเหตุของความเป็นหนี้
ร้านถามครับ
ล้านสาม
จอสวย
โอ้ยจอสวย
จอสวยไหม
สวยครับ
จ้า
เอาไหมสักคันหนึ่งไหม
เอาปัดให้เหรอครับ
โอ้ เออของพี่ตาแค่เบนซ์มันคนละอย่างอาจารย์ ให้เขากับเบนซ์ไปแหละดีแล้ว
โอ้
งวดนี้แหละอาจารย์
นี่อาจารย์มันไอ้นี่นะ
งวดนี้แหละเอ้าพี่ตา
ไม่ซันรูฟ
การรูปเฉยๆครับไม่ใช่สันรูป
ออกการรู้อ๋อนั้นมันเปิดไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
แค่นี้ก็ work แล้วมันเปิดไม่ได้หรอกเปิดกว้างเลยว่ะ
ใช่ครับ
โอ้
ทั้งคันเลยอ่ะ ข้างหลังก็กว้างดีนะ
ครับพับเบาะได้ครับ พับเบาะเก็บของอะไรอย่างนี้ได้
อืม
อืม
เปิดได้
ได้ครับคุณแม่นั่งเลยครับแม่แม่ขึ้นมาเจิมเลยแม่
ไม่ไม่ เราจะดูเฉยๆว่ากว้างไหม
ไอ้เนี่ยมัน ลึกด้วยอาจารย์
ว่ากว้าง
ที่เก็บของ
เก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อแบบมีโอกาสแบบชุ
เนี่ย
ใช่รถไฟฟ้ามันไม่
ลหุแบบอาจารย์นั่งรถผมไง
ใช่
ใช้งานอะไรอย่างงี้
อันนี้ชาร์จทีได้กี่ร้อยกิโล
ถ้าชาร์จเต็มร้อยห้าร้อยกว่าโลก็คือสามารถไปขึ้นขึ้นเหนือได้เลยครับ
ห้าร้อยโลถ้าไปเชียงใหม่ก็ชาร์จเที่ยวราคาเพราะเชียงใหม่เจ็ดร้อย
ประมาณใช่ครับประมาณ ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ก็ชาร์จโทรศัพท์
เอาวางแล้วก็ชาร์จเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้แกะ
ยังครับอาจารย์
นี่ยังไม่ได้แกะ
ยังครับเนี่ยแหละเอามาให้อาจารย์
ซื้อจากวันไหนเนี่ย
จริงๆสองอาทิตย์ที่แล้วครับ แล้วมันไฟแนนซ์มันผ่านเลยเครดิตดี
เออ
เขาบอกว่าเครดิต
เครดิตดีจัด
ง่ายครับ
เออ
เครดิตดีจัด
ดีจัด
ดีจัดผ่านเลย
ไม่จะเป็นหนี้นะครับ ให้อาจารย์
เครดิตนะครับ
ของเขา
ไปขึ้นรถ
เนี่ยขึ้นรถด่วน
ขึ้นรถแล้วก็ขอรถด่วนเขาด้วย
ดีไหมครับ
อันนี้เรื่องมะเดี่ยวได้นะ
อ้าวปิดทำไมล่ะ ไหนเจิมสิพี่หมี
ฮะเผื่ออาจารย์ได้มีโอกาส
เออ
น้ำมันได้นั่งไปไปมาไปได้นั่งสบาย
พี่หมีเซ็นวะ เซ็น
D V Y D
ปัดให้อาจารย์เซ็นรถยัง
โอ้ยจะเซ็นเลยเลย
เฮ้ยตอนแรกผมคิดตรงไหนดีวะ
จริงๆหน้าจอก็สวยนะครับเซ็นสัก
หมายถึงเซ็นหน้าจอ
ไม่ได้ได้
เฮ้ยจริงดิโอ้โห
เอาไปทำอะไร ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
ใช่
ถมดินเถอะ
เอาเงินผมดินดีกว่า
ถมดินเกิดประโยชน์กว่า
นี่มันมากับรถใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
สไลด์ได้อีก
ใช่
สติ๊กเกอร์นี่เราไปติดที่หลังนะ
อ๋อ
ใช่รับเอง
ตอนแรกมันเนี่ยมันสีขาวเนี่ย
อ๋อแล้วติดค่า
สวยว่าบัตรสวยมาก
อ๋อติดสติกเกอร์สองหมื่นห้า
ก็ติดสติ๊กเกอร์ทั้งคันสองหมื่นห้า
อืม
ผมก็ติดข้างนอก
ของเดิมสีขาว
ของเดิมสีขาว
ไฟแนนซ์ประมาณสองวันสามวันก็ผ่านเลย
มันอยู่ได้นานไหมไอ้ตัว wrap เนี่ย
ก็ประมาณห้าปี
เดือนหน้า
โดยประมาณ
อ่าแล้วเวลาจดทะเบียนต้องต้องเป็นสีอะไรสีแดง
ต้องไปแจ้งแก้ไหม
มันต้องแจ้งแก้ไหม
ต้องไปแจ้งแก้เนาะ
ต้องแจ้ง
เป็นกลายเป็นสีแดงแทน
ขนส่งแก้ง
ส่งครับ
อืม
เปลี่ยนสีต้องแจ้งถ้าแจ้งไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับถูก
อืมประตูต้องปิดดังเหรอ
ขออนุญาตดูข้างหลังแป๊บนึงนะขออนุญาตดูข้างหลังนิดนึง
โอ้เราตรงไหนครับ
เลยครับ
ภาพดีครับ
เออ
สรูปด้วยสรูปด้วย
นี่จ้ะ นี่ปัด
ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน
สวยสวย
ได้
ซื้อต่อซื้อต่อ
ดี
แต่มันสวยดีไปรับเราสวยดี
เปิดเปิดไอ้ทุนด้วย
ใช่
กระเป๋า
มันมันแค่เป็นไอ้การรูปเฉยๆครับมันไม่ได้เป็นสันใช่
อ๋อ
และนี่คือรถที่อาจารย์จะเอาไว้ขับไปออฟฟิศ
แค่ให้สว่าง
ได้ครับ จริง
หรือว่าถ้าเลื่อนได้
เวลาแบบมีงานเลย
ถ้าเลื่อนสรูปได้จะแพงขึ้นอีก
แต่ผมมองว่าอย่างนั้นมันไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อลืมทุกคน
ไอ้นี่มันพับ
ดูรถไอ้เจ้าปัดเสร็จแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะลงไลน์แล้ว
เฮ้ย
นี่ครับ
ไม่ใช่มาส่องไอ้นี่นะ
ไม่เห็นทะเบียนไม่เห็นทะเบียน
พี่ตาเมื่อกี้พี่ตาถ่ายรูปอาจารย์ครับผมฟ้องครับเมื่อกี้ผมเห็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยผมเห็นในกระจกผมนี่แม่ตาพี่ตา
จอมันหมุนได้นะ เห็นแล้วไหมตอนที่เขา
นี่
อันนี้อันนี้หกสิบใช่ป่ะ
ไม่แค่สองหมื่นห้าแล้วไปแจ้งขนส่งเสียไม่ไม่เท่าไหร่นะแจ้งเปลี่ยนสี
ไม่หรอกมั้งครับไม่ได้
อ๋อแต่ยังไม่ได้ไปแจ้ง
ยังไม่ได้แจ้ง
เขาแจ้งขนส่งเปลี่ยน
ก็ผมได้เมื่อวานผมมาให้อาจารย์เชิญวันนี้เลย
ได้มาเมื่อวาน
ใช่
อืม
เขาแจ้งที่กรมทะเบียนขอเปลี่ยนสี
รถแอดมินปัดครับผม บี วาย ดี นะฮะ รถแอดมินปัดจ่าสีแดงสวย
มาเสีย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 กันแพง
ๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าแล้วเดี๋ยวจะลงไลฟ์ละอาจารย์ให้ลงละ
น้องไปก็ขับ บี วาย ดี แต่ว่าเป็นตัว
นี่ นี่จ้ารถแอดมินปัดจ้า อ่ะพอเห็นทะบงทะเบียนอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่ะ อนุโมทนากับทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมกันในวันนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ คิดว่าตอนเช้าน่าจะไลฟ์สดตอนที่ถ่ายเอ่อตอนที่เราใส่บาตรกันเนาะใส่บาตรกับหลวงตาสินทรัพย์นะครับ มีแม่ชีมีมีพระภิกษุสงฆ์ พี่พี่หมีพรุ่งนี้กี่รูปนะ พระกี่รูป
เป็นพันห้าร้อยเลย
เออพระห้าร้อยแม่ชีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วไม่แน่ว่าค่ำๆอาจารย์จะไลฟ์ต่อหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ค่อยว่ากันนะครับผมไปละอนุโมทนาด้วยครับ